ทำไมเราต้องไปพิสูจน์กับคนที่เกลียดเราด้วยวะที่แบบต่อให้เราทำได้จริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยก๊อฟเราขอโทษว่ะเขาไม่รู้สึกอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องหาเรื่องมาว่าเราอยู่ดีอ่ะคนที่เป็นคน hater ยังไงเขาก็จะเกลียดเราอยู่ดีต่อให้เราทำดีแค่ไหนก็ตาม สมมติว่าคนทำอาชีพอาจจะเป็นเชฟก็ได้อาจจะมีผู้คนชมอาหารเขาอร่อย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 มันเยอะอยู่แล้วอะแต่ว่าพอมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองอะที่บอกว่าอาหารไม่ได้เรื่องเลยว่ะไม่ได้ทำอันนี้ไม่เป็นเลยเขาก็จะเอ๊ะกับไอตัว negative อยู่แล้วทั้งที่แบบ positive มันเยอะมากคอมเมนต์บวกมันแบบมหาศาลเลยอะแต่ว่าไอ้ negative จุดเล็กๆแค่เนี้ยมันส่งผลต่อจิตใจมากกว่าอีก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ กำลังใจที่เรามีอยู่ไอ้พวกอย่างเงี้ยมันเป็นจุดที่สะกิดใจเราไงแล้วเขาอาจจะรับฟังตรง point เล็กๆตรงเนี้ยมากกว่าที่เหลืออยู่สิ่งที่เราอาจจะทำได้ก็คือต้องใส่ใจกับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นเราแบบรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะการที่พิสูจน์ตัวเองอาจจะไม่ใช่เรื่องจำเป็นก็ได้มันเป็นการที่เราต้องอยู่กับความรู้สึกที่เราจะถูกวิจารณ์ได้บ้างแล้วอยู่อย่างมีความสุขให้ได้อะซึ่งสำหรับเราเรายังทำเรื่องนี้ไม่ค่อยได้มันยากมากเลยเลยรู้สึกว่าใครที่เป็นแบบ negative energy ลบอ่ะก็อาจจะตัดเขาออกจากชีวิตแทนแล้วก็ใช้ชีวิตในส่วนของเราดีกว่าอยู่กับเป้าหมายของเราอ่ะไม่ต้องไปฟังคำคนอื่น มันมีหลาย moment มากของการที่เรารู้สึกว่าฉันมี goal ที่ถ้าเกิดฉันทำได้เราจะรู้สึกว่ามันวิเศษมากๆแน่ๆเลยแต่พอมันมาถึงจริงๆอ่ะมันก็แค่วันวันหนึ่งแล้วมันก็ผ่านไปอ่ะมันไม่ได้แบบเจ้ฉันคือสุดยอดแล้วฉันสำเร็จแล้วฉลองอะไรไม่มีเลยเป็นวันที่เรียบง่ายมากๆมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าแบบฉันได้รับรางวัลแล้วฉันจะแบบโอ้สุดยอดไปเลยมันมันแค่แบบแก้ปมในใจเราบางอย่างแต่มันก็เป็นการบอกเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่เราพิสูจน์ตัวเองได้ยังไงก็ตามการที่อยู่กับตัวเองแล้วมีความสุขแม่งสำคัญกว่าคือถ้าคนจะด่าเราก็หาเรื่องด่าได้อยู่ดีแหละไม่จำเป็นอ่ะจะต้องพิสูจน์กับคนที่ไม่เห็นค่าเราสิ่งที่เราควรเห็นค่าคือตัวเองมากกว่า รู้สึกว่าเราทำสิ่งที่มีความสุขอาจจะต้องแคร์คนที่ไม่เห็นค่าเราน้อยลงหลายๆคนชอบบอกว่าคำวิจารณ์มันเป็นสิ่งที่แบบดีนะการด่าทำให้เราพัฒนานะแต่จริงๆมันมีเส้นไม่หนาไม่บางๆเลยนะเส้นหนาๆกั้นอยู่เลยระหว่างการติเพื่อก่อกับการติแบบเกลียดชังอ่ะซึ่งหลังๆในเน็ตนี่มันเกลียดชังเยอะมากคนคอมเมนต์แบบไม่แคร์กันอ่ะเยอะมากๆเลยอ่ะ คือเราว่ามองว่าสองอย่างนี้จุดประสงค์มันต่างกันมากเลยอ่ะอย่างหนึ่งมันเพื่อพัฒนาจริงๆอ่ะเขาก็สามารถพูดดีๆได้ไงแต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะพูดเพื่อทำลายเลยเราเห็นด้วยกับอย่างแรกมากๆเลยนะเพราะว่าแบบติว่าเอ้ยตรงนี้มันทำได้ดีขึ้นนะตรงนี้มีจุดที่เราพัฒนาขึ้นได้นะเราฟังมากๆแล้วก็อยากทำให้มันดีขึ้นได้แต่อีกจุดที่ติเพื่อทำลายติเพื่อแบบจริงๆเขาอาจติเพื่อตัวเองด้วยซ้ำอะว่าแบบติเราแบบมันไม่ได้พัฒนาอะไรอะเรารู้สึกว่าคำติไม่ได้ดีเสมอไปอะคำวิจารณ์ในเชิงลบไม่ได้ช่วยพัฒนาเสมอไปอย่าไปยึดติดคำวิจารณ์มากหลายๆคนชอบไปแก้ตัวนะว่าแบบฉันติเพื่อก่อนะแต่จริงๆมัน negative เกินไปอะที่จะพัฒนาสุดท้ายคุณไม่ได้พัฒนาอะไรเลยนอกจากตัวเองที่แบบรู้สึก proud ที่จะมาด่าคนอื่นเราทำตัวเองเพื่อไปเปลี่ยนแปลงความคิดคนอื่นไม่ได้เรารู้สึกว่าเขาคิดยังไงเขาคิดอย่างนั้นแหละมันเป็นมุมมองของเขาอะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาคิดอาจจะไม่ได้ทำร้ายเราเขาทำร้ายตัวเองด้วยซ้ำมันจะทำให้เขาเห็นว่าเขาเป็นใคร พิสูจน์ตัวเองเราอยู่กับการทำเพื่อคนอื่นพัฒนาตัวเองเราทำเพื่อตัวเองตรงนี้คือจุดหลักเลยนะเรารู้สึกว่าพิสูจน์ตัวเองมันอาจจะจำเป็นกับบางคนบางคนอาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำลองเวทดูแล้วกันว่าสำหรับเราจำเป็นไหมทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะไปเกลาคนอื่น จริง